สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะในคลิปนี้เราเจอกับคุณ วีโว นี่น่าจะ โทรศัพท์หรือเปล่า <laughs> เป็นโทรศัพท์ vivo รู้เลยว่าใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องไหนเล่นหมากรุกไทยอยู่นะต้องเป็นโทรศัพท์ vivo เท่านั้นนะ เกมนี้เราจะเดินเป็นเบี้ยสูงนะเพราะว่าก็ไม่ได้เล่นหมากรุกบ่อยเท่าไหร่คือจริงๆว่าตามตรงก็คือเซียนนะอยากเล่นนะ อันนี้กลัวเขาจะแบบเปิดเบี้ยริมนะก็เลยแบบขยับเรือเข้ามานิดนึงสะกิดสะกิดนิดนึง นิดนึงถ้าเปิดเบี้ยริมนี่แพ้เลยนะ คุณวีโว เปิดเบี้ยริมมาแพ้เลยนะแพ้เลยนะ หมากรุกไทยชนะเลยนะครับเกมนี้อันแน่ แสดงว่าจิตใจของพี่วีโวนี่พี่จะเดินเบี้ยริมนะ เราเดินอะไรดีแกว่งเรือไหมแกว่งเรือหาเสี้ยนอันแน่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดินอะไรได้บ้างเนี่ย ถ้าผมกินตรงนู้นเขาก็จะกินถ้าผมกินตรงนี้เขาก็จะกินเบี้ยเข้ามาใส่เม็ดผม ลุงหลังไว้ เดินสุยๆมั่วๆเลย แน่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ๊ะทำไมผมไม่เดินเรือมาวะเดินเรือมาน่าจะดีกว่ามั้ย นี่เรือจับกลางกระดานเลย อันนี้มั่วนะนี่ผมบอกเลยว่าผมมั่วแล้ว <laughs> โคตรมั่วเลยเนี่ย <laughs> กินสิพี่ พี่รอใครมาเปิดริบบิ้นนะพี่ โอ้ยเขาเดินผิดนะเนี่ย จริงๆเขาต้องกินข้าวเม็ดผมก่อนแล้วเนี่ย อย่างนี้ผิดละอย่างนี้พี่ผิดละ <laughs> อย่างนี้พี่ลำบากแล้วอย่างเงี้ยลำบากแล้วพี่นะ เดินยากแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นต่อแบบงงๆนะ เป็นต่อแบบงงๆมึนๆมาก อันแน่ โอ้พี่แผนพี่มันร้ายนี่หว่า ผมก็ร้ายเหมือนกัน ให้รู้ว่านี่คือฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะเราเปิดเม็ดมานะทำให้แบบเขาไม่สามารถเดินโคนได้เพราะว่านี่เบี้ยเขาขาดอยู่ เป็นไงทุกคน <laughs> แผนแบบตื้นมากเนี่ยแหละเอาแค่นี้แหละหมากรุกไม่ต้องคิดหลายชั้นเนี่ยแหละชั้นหน้าหมากรุกชั้นเดียวของจริงเลยเนี่ย โอ้โหเขาแบบคงรำคาญอะ อย่างนั้นเลยถ้าเกิดว่าชีวิตวุ่นวายขนาดนี้ ก็บุกไปเลยอะไรอันนี้เขาแบบเขาเดินงี้ป๊าบ แล้วกินลุกเข้าไปครับเอาไม่ลุกไม่ลุกโทษที อย่านะอย่าเอาเม็ดอย่าเอาโคนกินเม็ดนะอย่านะพี่นะ เออ <laughs> คนกินเม็ดว่ะ ผมจะเดินอะไรทีเนี้ยลำบากเลยลำบากผมอีกแล้ว ม้าไล่เรือ ลุก กิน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  ลำบากผมอีกแล้ว ถ้าผมถอยม้าลุกก่อน เขาจะเดินขุน ใช่หรือไม่ใช่ เขาจะเดินขุน ไม่มีตัวจะเดินเลย อันนี้ถือว่าผมมองไม่เห็นจริงนะ ผมว่าคน มันต้องเป็นตัวนี้ป่ะ ต้องยอมเสียม้าป่ะคือ เราเป็นต่ออะไรเอ่ย เราเป็นต่ออะไร สิ่งนี้เลือกการเป็นต่อใช่หรือไม่ แล้วก็กดงี้ป่ะ ไม่รู้นะอันนี้ผมเดาแบบซุยๆนะซุยอันนี้คือซุยจริงอันนี้ ไปเรื่อยจริง อย่างมั่วตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างมั่วนะครับเนี่ย คือเขาก็ต้องมามีภาระมาผูกโคนผูกอะไรของเขาอยู่ใช่ไหม ดูแล้วเขามีภาระหลายเนี่ย ภาระครอบครัวใช้จ่ายใช้สอยเยอะ โจ้ โอ้โหไปเรื่อยเลยทีนี้อ่ะโคนจับม้า ขาดกระจุยกระจายหมดตัวหมากในกระดานทั้งหมากผมหมากเขานะจริงนะเนี่ยขาดกระจุยกระจายหมดเลยหมากแบบ อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเจอรูปทรงนี้มาก่อน ฝ่ายนู้นก็ขาดฝ่ายนี้ก็ขาดขาดวิ่นกันมาหมด นี่ถ้าเป็นแบบนี้ ตัวเดียวมันไม่พอว่ะทุกคน กินเข้ามาเขาใช้ม้ากินเราเอาเรือกินเข้ามาเอาถ้าเราเอาโคนกินเข้าม้ากินเราเรือกินม้าเขาเราได้กินโคน แล้วเราเหลือม้ากับโคนสู้โอ้ย late game สู้ไม่ได้ เขาเหลือ2เรือมันเสมอแน่นอนมันเสมอผมไม่อยากเดินให้มันเสมอคือผมเห็นนะเนี่ยกินอย่างเงี้ยแต่มันเหมอผมไม่อยากเดินอ่ะ ผมอยากลุ้นอ่ะแพ้ก็แพ้ ผมไม่อยากเหมอ มันเหมอจริงๆนะเพราะว่าม้ากับโคนอ่ะแล้วคุณดูมันมีเบี้ยตัวนี้มันกักอยู่อ่ะมันคือถ้ามันเป็น position ที่เบี้ยมันนิ่งแล้วเราไปเก็บกินเบี้ยได้ง่ายๆอ่ะ โอ้ย position เนี้ยน่าเดินนะเอาเรือตัดม้าอะไรเงี้ยเข้าใจ แต่ว่าตำแหน่งเนี้ยไม่กล้าเดินจริงว่ะกลัวมันเสมอดีไม่ดี ฝ่ายเราต้องร้องขอด้วยต้องแบบพี่ครับพี่จำฆราวาสผู้ใฝ่รู้น้องชายที่พลัดพรากได้ไหมอะไรเงี้ยต้องไปร้องขอเขาแบบเนี้ยว่าแบบขอเสมอได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามัน ไม่ดีเท่าไหร่มั้ง เราเล่นเราก็ต้องแบบหาชนะใช่ไหมทุกคน ผมยังมองไม่ออกเลยว่ากินกินไปแล้วแล้วมันจะชนะยังไงเนี่ย ทำลายหน้าเบี้ยก่อนดีกว่าไหม ถ้าแยงเบี้ยเขาจะแยงเบี้ยขึ้นแน่นอนเลย เราได้แยงม้าทีหนึ่ง สถานการณ์ไม่สู้ดีว่ะ จับอีกสักตัวไหม จับก็ไม่ได้ว่ะ เอาต้องรีบเดินแล้วเพราะว่าเวลามันไม่พอ เวลาไม่เคยพอเวลาไม่พอดี ต้องรีบเดินแล้ว คือแน่นอนผมคิดง่ายๆขุนยังไปแถวนี้ไม่ได้โอเคขุนไปใช่ไหม ขุนยังไปไม่ได้ ยังไปไม่ได้ง่ายๆนะต้องบอกก่อน ลุกกินพัวพัวกิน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  ถ้าเอาเรือลุกเขาจะต้องหลบขุน เดาใจไม่ถูกเลยว่ะ ลุกไปก่อนแล้วกัน เดาใจฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยถูกก็แหละ ถ้าใช้ม้ากินแบบนี้แล้ว ม้าฝ่ายนู้นเขาไม่ขาดหรอวะ ม้าพี่ไม่ขาดเหรอ เฮ้ยบางทีพี่ก็พลาดง่ายเกิน ผมคิดว่าเขาจะใช้ขุนกินซะอีกถ้าใช้ขุนกินผมว่ามัน มันอาจจะเกมยาวกว่านี้หรือเปล่า โอ้น่าคิดนะทุกคนนะ แล้วนี้เขาจะยังไงต่อเนี่ย ถ้าเกิดเขาปั๊มโคนเข้ามาก็เอาเรือตัดไม่ได้ยากอะไร ตัดเรือไปแต่โอเคมันอาจจะชนะยากนิดนึงมันก็ต้องวนตัวหมากทำนู่นทำนี่นะ แต่มันน่าจะชนะแหละ มี2ช้อย เดินเรือจับโคนดีไหมอ๋อเขากินโคนเราฟรีไม่ได้ ลุก ต้องกินเรือเท่านั้นดูแล้ว แล้วก็เรือจับโคนได้ไหมไม่ได้ ผมว่าต้องเดินตัวนี้ ต้องน่าเป็นตัวนี้เพราะว่า ประการแรกคือม้าเนี่ยกันเรือนะม้ากันเรือไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเอาเรือเข้ามาได้ นี่ประการแรก ประการ2กันม้าลุกนะน่าจะเป็นตัวนี้หลังจากที่ผมลองเค้นดูแล้วผมคิดว่า best move น่าจะตัวนี้นะ โอเคเขาเดินม้ามาจับโคนแล้วก็ตามแผนนะทุกคน ไม่ได้มีอะไรใหม่ ขึ้นขุนแล้วนะทุกคน โอ้เกมเป็นตึงใช่ปะ มันตึงเพราะหมากมันมองยากอะ มันไม่ได้หมายความว่ามองตัวหมากแล้วมันยากหมายถึงว่า ตัวมันเยอะแล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่มัน หลายจุดมันโดนปะทะ หลายจุดมันกำลังโดนปะทะอยู่มันก็เลยมองไม่ออกว่าเฮ้ยแล้วสรุปแล้วตาไหนมันกันแน่ที่ มันคือ best move จริงๆใช่ไหมฮะ ที่ความหมายของว่ามองยากผมคือแบบเนี้ย ทิมเบียร์กันครับเผื่อได้มาคงมาผูกอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าผมพลาดตรงไหนนะอาจจะมันต้องมีจุดพลาดบ้างแหละ โอ้โหแต่บอกให้รู้ว่ามันตึงจริงผมเหลือเวลาแค่3นาทีแล้วนะทุกคน3นาทีสุดท้าย เขาจะจับตัวหมากผมละ ลุกเขี่ยไปสักที ยุก เขี่ยไปสักที ขอดูเดินอะไร ถอยขุนเนี่ยน่าจะ ต้องตามลุกต่อนะเดี๋ยวค่อยไปแก้โคนทีหลังนะ ยังไม่ต้องซีเรียสนะยังไม่ต้องรีบแก้โคนนะ <laughs> ลุกก่อนลุกก่อนลุกให้เสร็จไปก่อนยังไม่ต้องรีบแก้นะโคนเกินเลยเนี่ย ให้เขาแบบนั่งคิดก่อน มันเป็นเชิงนะครับมันเป็นสูตรครับ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเผื่อเราได้ไปลุกกินมงกินม้าเขาฝ่ายตรงข้ามก็ต้องคิดเหมือนกันเพราะฝ่ายตรงข้ามเขาระแวงไงว่าเขาจะโดนลุกถ้าเขาแบบถอยหุ่นลงตานี้ เอาโคนเสยลุกอะไรอย่างงี้อีกครับคือฝ่ายตรงข้ามเขา มีหน้าที่ระแวงเยอะนะเขาต้องระแวงค่อนข้างเยอะ ยังเดินผีผาไม่ได้หรอกนี่โอเคมันต้องพนุ่มคนนี้ เปิดยุค เสร็จอย่างนี้เสร็จอย่างนี้ม้าเสร็จแน่นอน อย่างนี้ม้าฝ่ายตรงข้ามเสร็จละยุกเข้าไปครับดอกนี้ ถอยยุก โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องฮะ นี้เสร็จแน่นอน กินเลยครับ ไม่รอช้า ไม่รอช้าจริงๆครับขอกินเลยได้ไหม ลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งตัดเรือ โอเคถ้าเล่นง่ายๆก็เล่นแบบนี้เลยนะเล่นง่ายๆนะ ไม่เอาอะไรซับซ้อนละจริงๆจับโคงจับโคนอะไรก็ได้แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่เอาชัวร์ครับผมเน้นแบบความชัวร์นะชัวร์สุดละอันเนี้ย แต้มนี้ชัวร์สุดละ นี่สุดท้ายต่อให้เขาเอาโคนมาลงกับม้าผมก็ปล่อยเขาละ เต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยอย่าเอาโคนมาลงกับม้าก็ลงไปเลยนะผมได้ไล่แน่นอนชัวร์ ถ้าแบบนี้ ขยับม้าถอยลงมากันไม่ให้เขาขึ้นนะ ขยับกัน กันสุดฤทธิ์จุดเด็ด แทงบี้ริม กินม้าเป็นแท่นนะ ยังไงสุดท้ายก็น่าจะเหลือตัวเพียงพอกับการไล่นะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีตานี้ด้วยเหรอคืออะไรอ่ะต้องคือผมต้องเอาโคนกินใช่ไหม <laughs> คือไงวะ <laughs> คือไงอ่ะ ต้องไล่อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ซุยนะซุยมั่วไปแล้ว อันนี้มั่วนะเนี่ย เฮ้ยหรือเมื่อกี้ใช้เบี้ยกินเขาก็เอาเบี้ยกินคืนด้านนอกผมไม่ชอบอ่ะ อย่างนี้เริ่มไม่ดีอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องวนทรงแป๊บนึงนะขอวนแป๊บนึงนิดนึงคือจะไปชนะง่ายๆเนี่ยมันก็ได้ไหมมันก็ต้อง คงยากแล้วตอนนี้ <laughs> มันต้องมีการเบียดเล็กน้อย <laughs> รูปเกมมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคุณนะมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นิดนึง2 นาที2 นาทีนิดนึงขอเวลาไม่นานเดี๋ยวดู รู้งี้ไม่เอาเรือไปแลกดีกว่า <laughs> ลุกอ่ะโอเคได้ไล่ละจบละ ได้ไล่ละ2 เบี้ยม้า2 เบี้ยนะไม่ได้ไล่นานละม้า2 เบี้ยนะเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่า เรายังไล่ได้อยู่หรือเปล่า โอ้โหเดินว่องมากเลยทำไมเดินไวขนาดนี้ โอ้ยไม่เป็นไรเดินไปเลยอยากไปไหนก็ไป เดี๋ยวเราจะ ลงมาไล่อีกฝ่ายนะครับ เรายังไม่หงายเบี้ยนะเวลาไล่เนี่ยเราบีบให้ถึงที่ก่อนนะ บีบให้ถึงใจก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหงายเบี้ยนะ จะไปไหนไปเลยเลือกเลยเลือกเลยเลือกทางเลย ยุก โอ้จะไปด้านบนสินะ นี่ฮะเอาม้าไปบีบนะพยายามให้ขุนฝ่ายตรงข้ามตกริมกระดานให้ ได้ไวที่สุด อันนี้ก็เป็นหลักนะครับ หลักทั่วไปที่แบบทุกคนเขาทำกัน นี้เป็นม้าเบี้ยผูกนะ ไล่ไงว่าลืม <laughs> ม้าเบี้ยผูก น่าจะประมาณนี้นะคือต้องพยายามใช้ม้ากับเบี้ยผูกเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ ขุนไปต้อนอีกข้างหนึ่ง ถึงจะสามารถต้อนได้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีไล่นะนี่นะนี่นะ แวบ แวบ อันนี้เป็นเบี้ยผูกไม่ตรงมุมนะถ้าเป็นเบี้ยผูกไม่ตรงมุมเนี่ยเราจะต้องเอาม้ามาวางก่อนเอาเบี้ยมาวางก่อนนะให้เรียบร้อยนะแล้วเอาขุนเข้าไป set up นะครับ นี่เอาขุนไป set up แบบนี้นะครับขุนมันจะต้องตรงกันนะเวลาเราถอยม้าเนี่ย เราจะได้ถอยแบบง่ายๆนะแล้วก็เอาเบี้ยมาลุกนะจังหวะที่เดินมันจะเป๊ะนะครับแล้วก็ ลุกโจรนี่เป็นไงทุกคนนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ด้วยแล้วถ้าใครอยากอุดหนุนหนังสือนี่เลยคู่มือหมากรุกไทยเล่ม2มาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเล่มท่าไม้ตายนะทุกคนนะเป็นท่าไม้ตายของเรานะอยากได้อยากสั่งซื้อดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางอยากตียังไงดูคลิปนี้ดู ในเล่มนี้ได้เลยนะครับ